เทวกรรมรังรัก บอนสีที่กัดสีแล้วทิ้งอดีตไปเลย เราไปดูเทวกรรมรังรักที่น้องกัดสีเต็มที่แล้วค่ะ บอนสีเทวกรรมรังรัก ไม่ค่อยพบเจอต้นใหญ่ในท้องตลาด ส่วนใหญ่จะพบเจอต้นเล็กๆ ลักษณะไม่เหมือนกับต้นใหญ่เลย บางส่วนที่เราพบเจอต้นใหญ่เรายังคิดว่าเป็นฮกหลง เทวกรรมรังรักจะติดเหลือง ใบแข็งหนา ไม่เหมือนกับฮกหลงที่ใบบาง หามาปลูกกันนะคะ บอนสีเทวกรรมรังรักค่ะ